ช้าป่ะ เหยียบอะไรอะ
ลวด ตกไปนะ
น้ำไหลด้วย
เอาไว้ ไหว้หลวงพ่อเร็ว
ไปหลวงพ่อตรงนี้ก่อนลูก
จ้าไปไหว้หลวงพ่อ ไปไหว้กับย่าแหละ
เลยลูกกราบตรงนี้กราบมากราบกับย่าตรงนี้
อย่าไปโดนไฟนะมาตรงนี้ดิ
ตรงนี้มันไม่ต้องถอดรองเท้ามาตรงนี้มากับย่านี่มานี่มานั่งกับย่านี่กราบ
ทำแบบย่าเนี่ยเร็วๆเข้า
เอาว่านั่งกับย่านี่ ถอดรองเท้าเอาถอดเอา
แม่งถอดยากจัง อ้าวนั่งเหมือนย่ากราบกราบให้มันดูดิ เฮ้ยนั่งหน้าไม่ได้ต้องนั่งนี้
นั่งตรงนี้สิลูกจะได้กราบได้
เฮ้ยติดนู่นสิลูกไม่ได้เดี๋ยวชนติวเตอร์นึกว่าเก้าอี้นั่ง
กราบหนึ่ง
กราบแบบย่านะหัวชนเห็นไหม
ก ราบสอง
เฮ้ยอย่าจับเดี๋ยวมีไฟ
กราบสามลูกอ่ะ
กราบแบบย่านี่มากราบแบบย่าเนี่ยเอาย่าเอานั่งลงนี่ย่าไม่จับบอกมันนะ
อันนี้จัดนั่งนี้กราบงี้เนี่ยลูกกราบงี้หนึ่ง
เร็ว
กราบตรงนี้
ดอกไม้ไหว้ด้วยกันแหละดอกไม้ไหว้ไหว้ให้หลวงพ่อ
ก็ติวเตอร์มากราบนะคะ
กราบ
กราบอย่างนี้สิลูก
กราบเลย
เอาดอกไม้เข้ามา
ไม่เป็นไรเราก็มาคืนนะเราไหว้หลวงพ่อ
ไปหลวงพ่อหลวงพ่อกราบหนึ่ง กราบอีกสองอีกหนึ่งสองลูกสองกราบสามโอเคเอาสวัสดีหลวงพ่อ ช่วยคุณ